สวัสดีครับ ผมโอวัชกรตาสุศรี Engineering บริษัท Quick อี อาร์ พี สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแว่น Realwear เอช เอ็ม ที หนึ่ง นะครับ แว่นตัวนี้จะเป็นผู้ช่วยสำหรับโอเปอเรเตอร์หน้างาน ทีม Engineering ทีม Maintenance ที่จะดูแลเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือการติดตั้งหน้างาน การ Maintenance หน้างานนะครับ ช่วยโอเปอเรเตอร์เนี่ยนะครับได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ รวมไปถึงตัวแว่นเองเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้ใช้ที่เป็นสภาวะแวดล้อมหน้างานจริงนะครับ จุดเด่นของเขาในเรื่องของ hand free ที่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ สามารถใช้งานโดยที่มือทั้งสองข้างเนี่ยเป็นอิสระนะสามารถดำเนินการถอดเปลี่ยนสลับนะได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับในมือผมตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแว่นนะครับ ตัวแว่นเองเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเป็นตัวครอบที่ใส่เข้าไปบริเวณศีรษะนะครับ ในส่วนของงานดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีอยู่ สอง ส่วนหลักๆนะก็คือส่วน body ที่เป็นตัวครอบนะแล้วก็ส่วนที่เป็นตัว viewer ที่เป็นตัวเลนส์วิวตัวนี้นะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าเราสามารถมองเข้าไปด้านในแล้วเห็นเป็น dialog นะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวกล้องสามารถแชร์ภาพตัวนี้เข้าไปในระบบนะซึ่งตัวมันเองเนี่ยนะครับทำงานด้วยระบบ Android Android แปดจุดศูนย์ มี โอ เอส อยู่ในตัวมันเอง การทำงานของเขานะครับก็จะทำงานเป็นเหมือนมือถือที่เราไม่ได้ถือไว้ เป็นมือถือที่เราสวมไว้บนหัวนั่นเอง ทีนี้ในส่วนการออกแบบของเขาเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อใส่กับตัวหมวก safety หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ง่ายนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นหมวก safety นะครับ เราก็สามารถที่จะครอบใส่เข้าไปในบริเวณด้านหลังของหมวกแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในหน้างานที่ต้องการความปลอดภัยสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถใส่อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับโอเปอเรเตอร์เองก็จะสามารถที่จะ มีตัวหมวก safety ไปด้วยนะรวมไปถึงแว่นตัวนี้เข้าไปด้วยได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานนะครับเบื้องต้นเราคงต้องสวมในส่วนของตัวตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เราก็จะต้องปรับระดับสายตาให้มองเห็นนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของเลนส์ตัวนี้เราจะต้องมองเห็นแล้วเห็น dialog ให้ชัดเจนนะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถปรับระยะโฟกัสนะครับตามสายตาของผู้ใช้ได้นะครับ ปรับให้เหมาะสมนะครับ จากนั้นก็จะมีตัวล็อกล็อกให้แน่นนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของจอภาพนะที่อยู่ใน dialog ของตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในหน้าโปรแกรมนะที่เห็นผมเห็นอยู่ตัวนี้ว่าเป็นยังไงเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมสาธิตการใช้งานกับโปรแกรม นะครับมาดูการใช้งานโปรแกรมของตัว Realwear ตัวนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะรับคำสั่งด้วยเสียง โดยที่เราจะเห็นหน้านะครับตัวโปรแกรมอยู่ในตัว Dialog ตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงในการสั่งงานได้เลยนะครับ เช่นต้องการเข้าสู่โปรแกรมนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง my programs นะครับ โปรแกรมก็จะเปิดหน้าในส่วนของตัวโปรแกรมต่างๆ ให้เรานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว Remote Assistant ของ Teams นะครับของ Microsoft ที่ชื่อว่า Teams นะครับ Teams นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นในส่วนของผู้ติดต่อนะครับ รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญที่เราต้องการจะ connect หรือโทรหาได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะสามารถที่จะแชร์วิดีโอต่างๆนะให้ผู้เชี่ยวชาญเห็นนะครับแล้วเขาก็จะให้คำแนะนำกับทางเราได้เลยนะครับ Navigate back นะครับ Navigate home My Camera นะครับตัวนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ในส่วนของตัวการถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ Take Photo นะครับโปรแกรมก็จะถ่ายรูปให้เราเลยโดยใช้คำสั่งเสียง Zoom Level ไฟว์ สามารถใช้คำสั่งในการซูมเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ Navigate Back นะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆนะครับที่เป็นตัวของ Vuforia Chalk นะครับเมื่อเราได้โค้ดมาแล้วนะครับเราก็จะนำโค้ดมาใส่ที่ Vuforia Chalk นะครับ Select item หนึ่ง Select item สอง three four six seven two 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 six one Next item Submit ตัวโปรแกรมก็จะพาเข้าสู่ห้องนะจากนั้นในส่วนของตัว Operator นะครับก็จะเลือกผู้เข้าที่จะเป็น Presenter นะครับ โอเค หลังจากแอดมินนะครับได้รับเราเข้าห้องแล้วนะครับตัวหน้ากล้องของเรานะก็จะขึ้นที่หน้าจอของแอดมินเช่นกันนะครับซึ่งเราก็จะสามารถที่จะส่งภาพตัวนี้นะครับแล้วก็แชร์วิดีโอนี้ให้กับแอดมินแอดมินก็สามารถที่จะ mark จุดวางตำแหน่งอะไรให้เราได้เลยนะครับอันนี้เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับของตัว Realwear เอช เอ็ม ที หนึ่ง นะครับทีนี้ในส่วนของรายละเอียด detail อื่นๆนะครับลองติดตามคลิปของเราในคลิปต่อๆไปนะครับเราก็จะมาสาธิตการใช้งานโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในทุกช่องทางของเรานะครับขอบคุณครับ